ออเดอร์นี้นะคะ ในเบื้องต้นในรอบแรกลูกค้าขอประกอบขอวิธีประกอบร้านส่งวิดีโอไปให้สักพักหนึ่งแจ้งเข้ามาว่า เอ่อสายมันเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไม ทำไมถึง เอ่อติดติดดับดับแล้วก็เอามือไปจับตรงขั้วจริงๆสายจะต้องสอดเข้าในท่อนะคะ เพื่อไม่ให้มันเกะกะ ร้านแจ้งไปแล้ว แล้วก็ดูจากวิดีโอหรือหรือรูปที่ลูกค้าส่งเข้ามาในแชทเนี่ยร้านดูว่าเหมือนกับคือมันเป็นกิฟต่อนะคะ มันไม่ใช่ของที่บอบบางนะคะ มันเป็นขั้วที่ต้องต่อสาย เพราะสายอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันทำให้ยาวขึ้นเขาเรียกว่า extension นะคะ เป็นสาย extension สายหนึ่งที่ต่อให้มันยาวขึ้นนะคะ อีกอีกสายหนึ่งเนี่ยมาจากขั้วไฟที่ที่มันมันเป็นด้านที่มันสั้นกว่า เดี๋ยวมาดูของนะคะ ตัวไฟ จับมือถือ รีโมทอะฟี รีโมท สายตัวนี้ค่ะที่เรียกว่าสาย extension แล้วมันมีมันคืออีกด้านหนึ่งลูก ทางระบบจะเห็นนะคะว่าอันนี้คือสาย extension ของสายไฟนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ย อีกปลายด้านหนึ่งอันนี้คือสั้นกว่า จะเป็นกิฟแบบนี้ ไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะ จะเป็นกิฟแบบนี้ เวลาเขาต่อกันปุ๊บ เวลาแป๊บหนึ่งฟีเวลาต่อเสร็จแล้วเนี่ย เวลาจะดึงออกต้องบีบตรงนี้ก่อนแล้วดึงออก จะมีลูกค้า บางคนเท่านั้นนะคะ ที่บางคนเท่านั้นนะคะที่ จับตรงนี้ จะจับสายตรงนี้แล้วดึงออกเลย พอดึงออกเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะหลุดออกไป ตามรูปนี้คือหลุดหลุดออกแล้วนะคะ ตามรูปนี้คือหลุดออกแล้วนะคะ เพราะจะเห็นตรงนี้หลุดออกแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ สาย เราแจ้งไปแล้วว่าสายปกติเนี่ย สายตรงเนี้ย จะติดกับคานบนตรงนี้ มันดึงออกไง
มันหักนี่มันหักด้วยเนี่ย
ตรงนี้หักออกไปด้วย ฟรีเธอไปเอาตัวใหม่มาสิฟรี แกะออกก็ได้จ้ะ พี่จะได้เห็นตัวใหม่ด้วย คานบนสายจะอยู่ในคานบนแบบนี้ สายจะอยู่ในคานบนแบบนี้ จะจะไม่มี เนี่ยค่ะ เนี่ยสายจะอยู่แบบนี้ นี่คือการดึงออกนะคะ และกิฟเนี่ยเข้าไม่ได้นะ กิฟนี่ไม่สามารถที่จะดึงออกจากคานบนนี้ได้นะคะ คือตอนนี้กำลังงง ตอนนี้เพิ่งเปิดกล่องเลยนะคะ ตอนนี้กำลังงงว่าดึงกิฟออกจากรูตรงนี้ได้ยังไง ทั้งทั้งที่สายไฟนะคะ แล้วก็สายตรงนี้จะต้อง สายตรงนี้จะต้องอยู่ในคานแบบนี้ อยู่ในคานแบบนี้ แล้วสายอีกปลายเนี้ยจะออกมาจากรูนี้ ฟรีเดี๋ยวแกะตรงนั้นเลยฟรี อันนี้วิดีโอจะไม่ไม่พอสไม่ตัดต่อหรืออะไรนะนะคะ ระบบต้องรับผิดชอบให้ร้านนะคะ ตัวนี้หักแล้วขายไม่ได้แล้วนะ ขายไม่ได้แล้วนะคะ ขายต่อไม่ได้แล้วนะ นี่คือการทำพังนะคะ ร้านแจ้งแล้วว่าสายตัวเนี้ย คือส่งวิดีโอมาให้ดูปกติเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือไฟ สายจะอยู่แบบนี้ แล้วปลายสาย ฟรีเอาปลายสายออกมา ปลายสายจะเป็นแบบนี้ที่เป็นกิฟเมื่อสักครู่นี้ แล้วเวลาเราดึง ตรงนี้จะออกมาจากคานยากมากเลยนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นข้องอ พออันนี้มันมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันมีโอกาสที่กิฟตรงนี้มันจะหลุดได้ ประเด็นคือคุณเอาออกได้ยังไง มันสามารถเอาออกได้ค่ะ แต่ว่าคุณเอาออกไปทำไมทั้งๆที่มันติดกันอยู่ตรงนี้ เวลาเราประกอบเราแค่เอาสายสอดใส่ท่อแบบนี้ค่ะ อันนี้หายไปปะเนี่ย หรือว่ามีแค่สองสองท่อนอันนี้
สองสอง
โอเค
มีสอง
เวลาประกอบเราก็แค่เอาสายเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปในท่อ แล้วพอพอมันออกออกจะออกจากอีกท่อนึง มันก็จะมีสาย extension ตัวนี้ต่อให้ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ มาต่อไปอันนี้อีกทีหนึ่ง นี่คือคุณทำพังค่ะ แล้วที่คุณแล้วที่คุณส่งรูปมานี่ก็คือ อันนี้คือคุณทำขาดเนี่ย อันนี้คือคุณทำขาด เป็นไปไม่ได้เลยที่กิฟจะออกที่ที่ที่ตัวกิฟเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาบักกีไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงรูรูเนี้ยฟรีเธอเอาเอาสาย external อีกอีกอันนึงมา เนี่ยค่ะ มันจะสอดอยู่ในนี้ แล้วเขาจะบักกีตรงนี้ไว้ เขาจะบักกีตรงเขามันไม่ได้เรียกว่าบักกีเขาเรียกเขาเรียกว่าย้ำเครื่องย้ำเนี่ยมันจะย้ำอยู่ในรูตรงเนี้ย เนี่ย แล้วสายทองแดงมันก็จะออกตรงเนี้ย อันเนี้ยคือเขาย้ำไว้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะขาดออกไป แล้วประเด็นคือคุณถอดอันนี้ออกมา ฟรีอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไร อ๋อ
เฮ้ยอันนี้หัก
ตรงนี้เป็นเหล็กค่ะ
หัก
เนี่ย แล้วคุณทำหัก เนี่ยค่ะ คุณทำหักนะคะ เนี่ย คุณเอาออกไปได้ยังไง คือถ้าประกอบไม่เป็นเนี่ย เราคือเราคิดว่าคุณเอาไปแล้วคุณทำไม่เป็นอะไรเลยนะคะ มีคู่มือให้แล้วทำไม่เป็น เราก็ส่งเป็นวิดีโอไปสรุป อยู่ในวิดีโอหรืออยู่ในรูปที่คุณส่งมาเนี่ย เราไม่คิดเลยว่าคุณจะเอาสายออกจากคานบน พอเอาสายออกจากคานบนแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าคุณไปทำตัวนี้หักได้ยังไงหรือคุณเอาอะไรมาตัดออก แล้วประเด็นคือในแชทคุณแจ้งว่าเราอ่ะไม่อยากจะคืนเงินเลย เราอยากให้มันใช้งานได้ เพราะอะไร เพราะคุณทำของพังไปแล้ว อันเนี้ยระบบไม่ควรที่จะคืนเงินให้คนให้ให้แบบนี้นะคะ
อ่า ไอ้ตรงนี้อ่ะ มันจะมีล็อกสี่ สี่มุม
อืม เออ
แต่อันนี้มันจะหักไปแล้วสอง มันจะมีมันจะมีเหล็กอันเล็กๆอ่ะ
เออ
ก็คือดันขึ้น
เออ เออ
ดันขึ้น ดันขึ้น แล้วก็พอใส่ มันก็จะติดกับรูตรงนี้
แล้วเขาจะมีเครื่องย้ำ
อันนี้มันก็หัก
เครื่องย้ำตัวตัวกิฟไฟเนี่ยค่ะ แล้วมันจะแน่น
แต่อันนี้มันหักไปแล้ว
มันออกมันออกไม่ได้เลยนอก